อ่าโยโยโยสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Channel บ้าพลังนะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Pixel Blade กันครับผม Pixel Blade เป็นเกมใหม่ที่น่าสนใจเลยทีเดียว คร่าวๆเกมนี้ก็จะมีประมาณว่า Epic ก็แล้วแต่ตาม drop เลย มีกล่องให้สุ่ม มีอาวุธให้ใส่ แล้วก็มีมีเกราะให้อัปเกรด แต่ว่ามันจะไม่ได้มาบ่อยๆหรอกครับ ต้องสุ่ม จอห์นบอสด่านแรกจอห์นนะครับ เอ่อจริงๆมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนี้หรอกนะครับ แต่ว่าของพี่เป็นฟูก็เลยผ่าน normal ได้แล้วก็ขึ้นไปอีกอีกหนึ่งระดับ พอผ่านบอสแล้วจะมีเลือดให้ฮิวตรงนี้เนาะ chapter สอง มันมีถึงประมาณ chapter สามมั้งครับ ถ้าเราผ่าน chapter สามได้เราก็จะ ดาบนี้ด้วยนะ ดาบชื่อว่า Immortal นะครับ ดาบที่ระยะไกลมาก แต่ว่าต้องอัปเกรดไปเรื่อยๆ อันนี้ผมได้แค่อัปเกรดหนึ่งเอง ซึ่งยังไม่ได้อัปเกรดอะไรเลย ได้ drop มาจากบอสตัวนี้เนาะ จะเป็น Giant Goblin เนาะ จะเป็น Goblin ตัวใหญ่ บอสตัวนี้จะมีสองเฟสนะครับ เฟสแรกก็จะตีเราธรรมดาแบบนี้แหละครับ เฟสที่สองถ้าเราเลือดเขาครึ่งหลอดเขาจะเริ่มเปลี่ยนเฟส เนาะ ถ้าเราไม่หลบมันเมื่อกี้เนี่ยเรียบร้อยเลยนะ นี่ครับ chapter สาม ถ้าเรา อุ้ย เนี่ยครับ แรงมาก แรงสุดๆ เนี่ยครับ ถ้าตายเราสามารถใช้ Robux ในการเกิดได้เนาะ แต่ถ้าเราแพ้อย่างเงี้ยเราก็ต้องกลับไปวนเวียนเรื่อยๆ
โควิดไม่อยากตรวจอ่ะ อุ้ยดูเปล่าจอเท่เลยอ่ะ
โอเค พอเราจบแล้วนะครับ ไอเทมที่เรา collect จากใน map มา เราก็สามารถดูได้ตรงนี้เลยเนาะ กด accept แล้วเรามาดูกันว่า เราจะเปิดได้อะไร ของเราต้องอัพ อัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นกล่องเนี่ย เรามาดูกันว่าในกล่องเราได้ tier หนึ่งมาเนาะ มันจะมี tier หนึ่ง tier สอง กล่องโอกาส drop legend แค่ ศูนย์จุดสาม เนาะ epic สองเปอร์เซ็นต์ วิว drop ดูได้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยมีชุด มีดาบ แล้วก็มีดาบ เนี่ยครับ แต่ว่าดาบนี้ที่ผม drop มาได้เนี่ย คือ drop ไปจากบอสเนาะ เรามาลองเปิดดูเลยว่าเราจะมีโอกาสได้ของดีๆกับเขาบ้างไหม ซึ่งผมไม่เคยได้ในกล่องเลยนะ ดีๆ เนี่ยครับ ถึงแม้ว่าจะเป็น Royal Case ก็ตาม แต่ก็ไม่เคยได้ Legend กันในนี้เลย โอกาสออกยากมากครับผม อ่า เนี่ยครับ เราก็จะได้อัปเกรด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ damage ก็จะเพิ่มขึ้นตามจำนวนที่เราอัปเกรดไปนะครับ เนี่ย จริงๆ ดาบนี้แรงกว่าดาบ Legend แล้วนะเนี่ย ดาบ Legend แค่ หกสิบหก damage นะครับ แต่ดาบนี้กดไป สิบ เก้าสิบ กว่า เจ็ดสิบเก้าจุดแปด นะครับ แล้วก็คีย์เป็น สิบเจ็ด ไปแล้วนะ ดีกว่าดาบ Legend อีกเนาะ แต่ดาบ Legend วงตีมันกว้างกว่าครับ อ่า ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับเกม Pixel Blade ขอฝากทุกคนเอาไว้ด้วยเนาะ เกมนี้ท่าทางจะมาแรง บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกด subscribe นะครับผม ใครอยากให้เล่น Roblox เกมอะไรบอกได้เลยนะครับ ใต้คอมเมนต์ ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดู Baparang Channel